ต่อไปเป็นไพ่เบอร์สี่นะครับ Emperor เป็นไพ่จักรพรรดิ ซีอุสคือเทพบิดาแห่งเทวดากรีกทั้งหลายเป็นประมุขของ ปวงเทพเจ้า ในทางโหราศาสตร์เทียบได้กับราศีเมษ จักรพรรดินั่งประทับอยู่บนบัลลังก์ หินที่สลักเป็นรูปแกะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาวราศีเมษ สวมเสื้อผ้าอันสวยงาม ตัว หนาคลุม ทับเสื้อเกราะคืออำนาจ อันทรงพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ข้างใต้ มือซ้ายถือลูกแก้ว ถือเป็นตัวแทนของความรู้ความเข้าใจในกฎข้อบังคับที่มนุษย์ต้องปฏิบัติตาม เป็นผู้เนรมิตทั้งความดีและความชั่วให้กับมนุษย์ เป็นไพ่ของ The King of the Gods เป็นเทพบิดาของเทวดากรีกทั้งหลาย เพชรพลอยที่ประดับมงกุฎนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยและสถานภาพของทางสังคม มือขวาถือกระถานั้นเป็นสัญลักษณ์ของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และความแข็งเข้มแข็ง ของผู้ชาย สร้างกฎเกณฑ์ และศีลธรรมให้มนุษย์ปฏิบัติตาม เขาจะลงโทษผู้ที่ฝ่าฝืนกฎระเบียบของพระองค์อย่างรุนแรงเป็นเทพผู้ปกป้องคนอ่อนแอ เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดชีวิตมนุษย์ เซอุสมีอรสมีโอรสธิดาที่เกิดจากมเหสีหลายพระองค์เช่น เฮเรสบุตรชายที่เก่งมาก และอพอลโลเป็นเทพสุริยะ อาร์เตมิสเป็นเทพผู้บริสุทธิ์ อารีนาเป็นเทพแห่งความยุติธรรม อโพไดเทพีแห่งความงาม แฮเมสเป็นเทพผู้หยั่งรู้เทพ แห่งเจ้าไพ่ทาโร่ และไดโอนิซุสอพอลโลเป็นสุริยเทพรูปงาม และ อาร์เทมิสเป็นเทพเจ้าแห่งจันทราเป็นแฝดพี่น้องกัน The Emperor ในไพ่ใบนี้จึงต้องทายให้ดีๆว่าคนนี้ต้องเป็นผู้นำเป็นผู้มีอำนาจนักการเมือง ต้องได้ไพ่ใบนี้จึงจะได้เป็นใหญ่เป็นนักปกครอง เป็นใหญ่เต็มตัวมีเหตุผล มีตำแหน่งหน้าที่ระดับสูงเข้มแข็งและจริงจังเป็นผู้ที่มีอิทธิพล เป็นคนที่มีอายุหรือหมายถึงคนต่างชาติ ทำงานกับชาวต่างชาติ ชาวต่างประเทศแล้วดีได้เดินทางไปต่างประเทศ ทายจรนั้นก็จะได้เลื่อนขั้นเรื่องเลื่อนตำแหน่ง ก็บทสรุปของไพ่จักรพรรดินั้น ก็จะหมายถึงความเป็นผู้นำความมีอำนาจ ใครได้หยิบไพ่ใบนี้ก็จะได้เป็นใหญ่ในอนาคตแน่นอน ผู้ที่จะเป็นนักปกครองหรือนักการเมืองควรจะได้ได้รับไพ่ใบนี้ คนที่ได้หยิบไพ่ใบนี้ ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่เต็มตัวมีเหตุมีผล มีตำแหน่งฐานะที่ต้องรับผิดชอบในระดับสูงเป็นที่นับหน้าถือตา เป็นคนที่มีลักษณะเข้มแข็งจริงจังและหนักแน่น การทายจรเมื่อได้หยิบได้ไพ่ใบนี้ก็จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไพ่จักรพรรดินั้นจึงหมายถึงเจ้านายหรือผู้ที่ทรงอิทธิพล ถ้าไปขอความช่วยเหลือจากคนสูงอายุกว่าก็จะได้ผลทุกประการ